ก็เอาละฮะก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนทุกคนที่ไม่รู้จักนะฮะตอนนี้เรามาอยู่ในเกมนะมีเทอรไรนะฮะเรามาติดตามต่อสองคู่โหกู้อีจูนะฮะซึ่งพาร์ทล่าสุดเนี่ยเราออกมาจากคุกแล้วเราจะมาดูกันว่าพาร์ทนี้เราต้องมาเจออะไรอีกกี่หนีคนแล้วพาร์ทที่แล้วหนีคนแล้วแต่ถ้าให้่ายต้องหนี ูจากทรงน่าจะเป็นสัป,ปหลาดอย่างที่บอกอ่ะตอนนี้คือโลกของเรานี่เรามนุษย์เราอยู่อ่าเรียกว่าอะไรอ่ะบนพื้นโลกไม่ได้แล้วต้องอยู่ในท่อระบายนา้ำโอที่ใครไม่ชอบแมงมุมนี้แบบหลับตาไปเลยนะ These things hate Okay, Spartan, a short lesson. Bullets won't cut it. Yeah, go out afraid of light, let's take the light to them, okay? A okay, cave-in? Ah, looks like they blew the tunnel up. Or maybe something on the other side they couldn't stop with bullets. Wait, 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 wait! I feel a draft. There's got to be a way through somewhere. help me with this. Okay, huh? Ah, ah, Không à, tắc đi rồi. À! bay phải luôn xuống. luôn bay, luôn phải luôn phải luôn phải luôn chạy quá, phải luôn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  phải They're close. Wait, they jump. Don't rush. Careful here for me. Run, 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 run. Let's go. How many more? Run. Run, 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 run. Run. Now don't you turn that light off? That's high. Definitely no climbing up this one. Three, okay. มีตัววะเนี่ยรีวิวรีวิวเพิ่งดีใจอยู่เพิ่งดีใจก่อนทัก่อนแต่ถ้าเป็นนังผีนะลิฟต้องเสีย นั่นไงว่าแล้วปูดไม่ทันกาดคำ a r s o o d i t โอเคกระสุนถือว่าของเรายังเยอะอย we're right in the fucking nest We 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 Eat this bitch See its belly, that's the only vulnerable spot, their top armor is just too tough Okay, Artyom, if we run into one of these things, put your light on it till it flips belly up, you understand? The bastards hate the light more than anything. Come on, follow me. Yeah. Hey, how about that, There you have it, bitch. Thanks, Juak. One for all, อยู่ตัวนี้ดีว่ะหรือว่าถืออันนี้ดิอันนี้ยิงทีเดียวอยู่เลยนะเฮ้ยเครีอดอย่าฟักอย่าฟักอย่าฟักเผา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 ให้หมดเผาให้หมดเผาให้หมดเผาให้หมด Yeah. ไปเพื่อนไปโกอู้น่าใช้ Easy easy easy. Yeah. Easy easy e s y easy easy. Let's m o v o k a จับมือแฟนคลับไม่น่าโดดได้ได้เด้ All the more Artyom, I'll try to get us over! Come I see. Great. This will do. come Come on, come on, come on! Come on, come on, come pull this out! come oh. on! come เาว่ะเฮ้ยเอายัางไงเพื่อ,อนอึบอึบเอ้ยเอาว่ะนักกีฬานะครับจังหวะนี้นะครับโอลิมปิก Ai Để đu, để đu, để đu Mời quá nha Ui, sao mới dẻo quá Chúng ta có phai à, ai nó Phải ngay à, Ê, ai ยะไม่ต้องมาไม่ต้องมาไปเร็วๆดีโอ้ยเต็มไปหมดเลยเผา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 กระสุนปืนเราติดไฟได้ฮะไม่ต้องกลัวน้องๆ มันไปเร็วๆมันมาเต็มเลยเออก็เซฟอยู่เฮียไปอย่าบอกนะเราขึ้นไปแล้วเพื่อนเราตายขึ้นขึ้นผีขึ้นพี่ขึ้นผีอย่าโดนอย่าโดนอย่าโดนเสียวเฮ้ย rồi vâng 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 đây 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 vâng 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 như ngay, vâng vâng ngay vâng ngay mày

ตราสอบก่อนใช่ไหมขอดูก่อนเยอะแต่ตอนเนี้ยรีบไปจากตรงนี้ก่อนจิ๊บส้มี เราเผาด้วยเพื่อนเราเผาไม่ดีอย่านะเฮ้ยกลัวนะกลัวนะกลัวนะเนี่ยอุ้ยนั่นไงอุ้ยอตัวนี้ถือตัวนี้ถือตัวนี้ถืออุ้ยชิจ้าก่อนชิจ้า แต่พวกนี้มันไม่มีความร้อนในตัวใกละสุดเราจะหมดไงประเดมอยู่ตรงนี้ถือลูกสองเดียววะมาของแป๊บน,นึงครงับมาเฟรน โ้หอหไม่ไม่ไมปลอดภัยเลยว่ะ เอามาได้ออกไม่ได้ตามสูตรเข้ามาได้ออกไม่ได้ตามสูตรหนึ่งนะเพื่อนเดี๋ยวเราก็ออกไปโอเคนี่แหละสิ่งที่เราตามหาเ้ามาดิ ไปมามาวะต่อไฟวะอันนี้คือเดินมามั่วๆน่าจะมาทางภารกิจอะไรดูจากตรง สุดแน่าขามาไม่มีขากลับเดี๋ยวดูกันอะไรอย่างเงี<ะ>้ยเวรเสร็จทำถูกยัยมาดินี่นอนไม่ยิงดีกว่ายิงมีสัตว์ปกติน,น้อยๆอยู่ โอเคผ่านไปหนึ่งสถานนี้เหมือนเราจะขึ้นมาข้างบนแล้วนะแะอหากระสุนก่อนไปนี่คือเรื่องต้องผโอ้ปาเวรนาคอร์เทยมิ หวกกระสุนก okay. oh, right. ัน okay. ย hey. yeah. ่ะ a ะไรล่ะเอ้ยโอ้โหรู้เยถ้าติดสโล่นี่คือโดนใหญ่ไปหแล้วนี่ไงทุกคนเดี๋ยวเราต้องออกไปข้างนอกันนเมียเาแตกว่ะู้เมีแตก Hey, friend. I could use a good watch like yours. Knowing how much air you got left is a must, huh? Mm -hmm. You know, I've always been roaming around that even bullets can't stop. You have been so through some kind of I know, but not like what's coming. Atum, remember, if you want to live, don't drop your guard for an instant, okay? <coughs> oh that's impressive. I heard about this place. That plane was headed <coughs> into Moscow with the whole city fire. Uh, the building where it came out the call me. That's the of the, <coughs> <coughs> the ice is towing up here. It's almost like spring, uh, Artilich. <coughs> <coughs> Maybe we'll live to see the summer. Wait, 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 wait. Wait, wait, to be <coughs> <coughs> wait, wait. The rangers would never cross the square out in the open. Okay. Yeah. we could walk down the wing here. Okay, so much for the sun. Check my head. i ๋ยมัวหยุดดูดีไปเร็วตอนนี้แก๊สเราเหลือครึ่งหนึ่งอยู่ตรงไหนกาวข้อมือเราไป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 เฮ้ยเข้าใจตั้งก่อนโอเคหน้ากากกูจะหมดแล้ว

อย่าเพิ่งไปขอหาคองก่อนโอเคไปได้ขูขอเปิดเมื่อเราไม่มาแปลกแปลกแหละ อุ้ยอีโบโคู่อะเฮ้ยนั่นงไงฮูหดับโูดับ,ดบใช้นี้ก็ได้เอาให้มาแล้วทระ,ะเบิด อันนี้น่าจะเป็นในส่วนของปืนกลวะออลูกสเลยไม่เป็นไรเราปลูกสองคู่ละโอเคไปอ๋อหอนี่แต่อันนี้ขึ้นสะคบไม่ได้เฮ้ยเจ็ l เจ o m e in h เจ d y

Let's get to the plane before another pack comes through. Move it! Bye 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 bye. you I've heard stories about this place. Weird shit happened here. Hey, try opening it. I'll give cover. Ah, what is it? Yeah. Nice. Yeah, let's try together. Moving. Okay. I let go. Look, Arthur, don't lose your head in here. You understand me? Okay, let's go. Okay. One ranger told me this was a flight from Mallorca. Family is determined on vacation. Right? No, bye, bye, I bye, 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 bye. myself. Right. Right.

โอ้โหเมื่อกี้คือผมเปลี่ยนฟิลไม่ได้อ่ะ ถอดแล้วใส่ใหม่เหรอโอเคเอยหมวกสามวะพื่อเราเป็นไรอ่ะนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนเครื่บิน ซึ่งตอนนี้ยังไม่รู้นะว่าทำไมอยู่ดีทุกอย่างถึงเป็นแบบนี้อันนี้คือน่าจะเป็นเนียน่ยในหนังว่าที่นิวเคลียร์มันยิงขึ้นเฮ้ยไม่ใช่นิวเคลียร์เลยเหมือนเป็นยานที่หนีทันฮะเนี่ยเมืองมันระเบิดจากด้านล่างเว้ย

ใส่หน้ากากเพื่อนโอ้โหทำดิน้นตกใจหมดไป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 อย่าอยู่นานอย่นานอยู่นานน,านี่หน,น้นา,นนานกากเพื่อนหน้ากาก This one, Here. Okay, okay, okay. Let's get out of this place now, now. Bye, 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 bye. go right. I think we'll find the entrance behind the building. Hey, Shit, I need it. Take it down! Take it down! เอาเอาบอกเลยว่าหนักเฮ้ยเฮ้ยแล้โอ้โหถอดหน้ากากพอดีโอ้โหไอเวยนเอ้ยใส่หน้ากากก่อนใส่หน้ากากก่อนใส่หน้ากากก่อนโอ้โหจังหวะรีคอมยิบเองเลย

vai ไป vai ไป Ui, เลยโหเต็มเลย the Come over here! Where? Okay. Go! Give me a hand! Faster! More are coming! Clear! Oh, yeah. You're gonna find the end! <laughs> there you are! Shit! Vai, vai, Too vai, many vai, of them! We have to warn the station! <laughs>

Beleu, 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 beleu. Inside, move. Oh, Lachê. Like a stroll through the park, huh? เกือบตายไป,ไปแล้วทุกคนโอ้อย่างหนักทำไมถึงทำกับฉันได้โอเคครับเพื่อนเทุกคนครับสำหรับวันนี้นะขอจบไปก่อนสำหรับเกม Metro Last Light นะครับผมสำหรับ EP นี้ก็สนุกมา,มากเลยนะฮะแล้วก็หมั่นมากนะฮะยิงหนูยิงก็ตายยิงหมานะฮะหวังว่าเพื่อนจะสนุกกับเกมนี้นะฮะแล้วก็หอ S <S ซีซั่นสองที่เขากำลังจะทำกันขึ้นมาใหม่นะฮะสำหรับวันนี้กระบอกก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย